ทุกคนลองมาฟังกันหน่อยนะครับ ถ้าใครมีปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทที่กระดูกสันหลังช่วงที่ 3 4 5 มันจะทำให้รู้สึกเจ็บปวดที่เอว แถมยังปวดก้นปวดขาไปด้วย จนถึงขั้นรู้สึกชาที่ฝ่าเท้าและเย็น ไม่ต้องเสียเงินเยอะอีกแล้ว ปวดเอวอย่ากลัวเลย มีวิธีง่ายๆ ที่ทำได้เองที่บ้าน ประหยัดและง่ายสุดๆ ปวดเอวแล้วทำไมถึงคิดไปนวดกันละไหนยังปวดก้นปวดขาอีก ยังมีคนใช้สูตรสมุนไพรอีกนะ ฟังเขาพูดสิ
ปัญหากระดูกสันหลังของคุณนี่มันหนักมากแล้วนะ ดูสิที่กระดูกสันหลังช่วงที่ 3 4 5 เบียดเส้นประสาทหมดแล้ว มานี่ทำไมเอาป่านนี้ล่ะ
ก็กลัวเสียเงินนี่นาก็เลยทนทรมานอยู่แบบนี้
ไม่ได้แพงอะไรเลยคุ้มค่าไหมล่ะ
อ้าวนึกว่าจะต้องจ่ายแพงซะอีก
เพื่อนๆที่ปวดเอวมานานกว่า 5 ปีฟังผมนะครับ ที่นี่ผมอยากให้คำเตือน 3 ข้อกับคนที่ปวดกระดูกสันหลัง ข้อแรกอย่าทนรอช้าแล้วจะเสียใจถ้ากระดูกสันหลังเบียดเส้นประสาทแล้วมันจะแก้ยาก ข้อ 2 หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทไม่มีทางหายเองได้อย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยไม่สนใจ ข้อ 3 อย่าเสียเงินไปกับวิธีการที่ไม่มีประสิทธิภาพ ความจริงแล้วการบรรเทาปวดกระดูกสันหลังไม่ยากเลย ถ้าคุณไม่สนใจก็ไม่ว่าอะไร แต่คุณที่เจ็บปวดทั้งเอวทั้งก้นทั้งขาฝ่าเท้าชาเย็นไม่ใช่ผมนะคุณต่างหาก
7-8,000 บาทรักษาได้ไหม
ไม่ได้หรอก
แล้ว1-2 หมื่นบาทละ
ก็ยังไม่ได้
แล้วต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะรักษาได้
ไม่ต้อง7-8 พันไม่ต้อง1-2 หมื่น แค่ทดลองทำตามวิธีง่ายๆนี้ เพื่อให้ตัวเองได้ผลดีขึ้น ปวดกระดูกสันหลังแค่แปะเข้าไป ไม่ว่าคุณจะปวดมา 3 ปีหรือ 5 ปีเจ็บทั้งก้นเจ็บทั้งขาฝ่าเท้าชา งอเอวไม่ได้เดินไม่ได้ทำงานไม่ได้ยองไม่ได้ลองดูเถอะ ดีหรือไม่คุณลองใช้ถึงจะรู้
ผมต้องการซื้อแผ่นแปะกระดูกสันหลังห้า
ทำไมต้องซื้อเยอะขนาดนั้น
แม่ผมปวดเอวเจ็บทั้งขาฝ่าเท้าชาตอนนี้เดินทำงานไม่ได้เลย
ไม่ต้องซื้อเยอะหรอก มันเน้นแก้ปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเจ็บขาฝ่าเท้าชา ผลลัพธ์เป็นอย่างไรไม่ต้องให้ผมพูดมากคุณจะรู้เอง ดีหรือไม่คุณลองใช้เองก่อนแล้ว ค่อยมาบอกเราทีหลัง แค่แปะตรงตำแหน่งที่ปวดกระดูกสันหลังใช้ดูแล้ว คุณจะรู้เอง ถ้าคุณคิดว่าไม่สามารถแก้ปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทของคุณได้ ปวดเอวปวดขาปวดก้นงอเอวไม่ได้เดินไม่ได้ เข้ามาคอมเมนต์ในนี้ได้เลย แผ่นแปะสมุนไพรของเราได้รับการรับรองอย่างถูกต้อง ถ้าคุณปวดเอวปวดขาปวดก้นงอเอวไม่ได้เดินไม่ได้ลองดูเถอะ ตอนนี้ผู้ผลิตเปิดช่องทางพิเศษคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม